มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ คนปกตินั้นจะไม่เห็น สิบสอง หอคอยและ ห้า เมืองของสถานหยกขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองทั้ง ห้า เมือง มีเฉพาะคนที่มองเห็นเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน ฮันเซนตามไผ่เดียวดายเข้าไปในเมืองราชาขาว ซึ่งมันแตกต่างไปจากเมืองราชาดำ เมืองราชาขาวเป็นสิ่งก่อสร้างวงกลมขนาดใหญ่ที่คล้ายคลึงกับโคลอสเซียมของกรุงโรม หลังจากที่ทั้งสองเข้าไปข้างใน ฮันเซนก็รู้สึกตัวว่ามันเป็นแค่สนามประลองจริงๆ ที่นั่งมากมายล้อมลานประลองที่อยู่ตรงกลางเป็นวงกลม ขณะที่มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากพวกเขาที่อยู่ในสนามประลอง มันไม่มีแม้แต่ซีโนเจนิก คิดว่าจะมีซีโนเจนิกอยู่ที่นี่ ทำไมมันถึงไม่มีอะไรเลย ฮันเซนถามขณะที่มองไปรอบๆสนามประลอง เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตอะไรทั้งนั้น ซีโนเจนิกที่เคยอยู่ที่นี่เพิ่งจะถูกฆ่าไปเมื่อไม่นานมานี้ และซีโนเจนิกตัวใหม่ก็ยังไม่ปรากฏออกมา รออีกหน่อย พวกมันจะมาที่นี่ในอีกไม่ช้า ไผ่เดียวดายพูด เขาเดินไปนั่งบนขั้นบันได ฮันเซนตามไผ่เดียวดายไปและนั่งลงข้างๆ พวกเขารอคอยให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นฮันเซนก็ได้ยินเสียงลากโซ่ เขามองไปที่ลานประลองและเห็นว่าประตูของลานประลองเริ่มจะยกขึ้น เมื่อประตูลานประลองเปิดออก เส้นทางเข้าออกของเมืองราชาขาวก็ถูกปิด พวกเราไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถาม เมืองราชาขาวจัดการประลองแบบ Death Match การประลองจะจบลงก็ต่อเมื่อฝ่ายหนึ่งถูกฆ่า ถ้าเจ้าต้องการจะออกไปจากที่นี่ เจ้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฆ่าซีโนเจนิกที่เจ้าต่อสู้ด้วย ไผ่เดียวดายพูด ถ้าพวกเราไม่รู้ว่าซีโนเจนิกแบบไหนที่จะออกมา ถ้าแบบนั้นมันเกิดเป็นระดับเทพเจ้าล่ะ ฮันเซนถาม นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าพาเจ้ามาด้วย ไผ่เดียวดายพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา นี่เจ้าหลอกข้า ฮันเซนมองไปที่ประตูสนามประลองโดยหวังว่าอะไรก็ตามที่ออกมาจะไม่ใช่ระดับเทพเจ้า ประตูเปิดขึ้นและเผยทางเข้าสู่อุโมงค์อันมืดมิด ฮันเซนยังมองไม่เห็นอะไรแต่เขาได้ยินเสียงของฝีเท้า ไม่นานหลังจากนั้นบางสิ่งก็ปรากฏตัวออกมาให้เห็น มันเป็นสิ่งมีชีวิตในชุดเกราะสีเงิน มือของมันถือดาบสีเงินดวงตาสีแดงของมันเรืองแสงออกมาจากช่องว่างของหมวก ดูเหมือนว่าดวงของพวกเราจะไม่เลวเลย ไผ่เดียวดายหัวเราะ เจ้าเรียกนี่ว่าไม่เลวอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนเห็นโซ่สสารสีเงินส่องประกายรอบๆสิ่งมีชีวิตในชุดเกราะ มันเป็นซีโนเจนิกระดับเทพเจ้า จอมทำลายล้างสีเงินระดับเทพเจ้าขั้น Primitive จากการอ่านของ God Split Touch ซีโนเจนิกตัวนี้มีพรสวรรค์ระดับแปดเปลือก ถ้าพวกเราเก็บไข่ซีโนเจนิกของมันได้ บางทีเราก็อาจจะเลี้ยงมันจนถึงขั้นลาวา ไผ่เดียวดายพูด ฮันเซนยิ้มแห้งๆออกมา นี่พวกกำลังเดิมพันชีวิตของตนเองนะ ถ้าซีโนเจนิกนั่นเป็นขั้น Transmutation หรือขั้นลาวาเรียบร้อยแล้วล่ะ แบบนั้นพวกเราก็จะต้องตาย ปราสาทนภาไม่ปกครองสถานหยกขาวมาเป็นเวลานานมากๆแล้ว ไพเดียวดายพูดอย่างใจเย็น พวกเราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเมืองราชาขาวอย่างละเอียด สกายแซนได้ทำการคำนวณว่าซีโนเจนิกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่เป็นระดับราชัน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับครึ่งเทพ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับเทพเจ้า มันมีโอกาสต่ำมากๆที่จะได้เจอกับระดับเทพเจ้าขั้นสูง นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าพวกเราโชคดี มันมีโอกาสต่ำมากๆที่จะได้เผชิญหน้ากับศัตรูแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการ ไพเดียวดายพูด จอมทำลายล้างสีเงินก็มาอยู่ที่กลางสนามเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมันก็มองมาทางพวกเขาก่อนที่ฮันเซนจะตอบสนองอะไร จอมทำลายล้างสีเงินก็ยกดาบสั้นในมือขึ้นและแทงออกไปในทิศทางของฮันเซน หลังจากนั้นโซ่สสารสีเงินก็พุ่งออกมาจากดาบราวกับเข็ม มันมีคนสองคนอยู่ที่นี่ แต่ทำไมมันถึงเลือกโจมตีเราก่อน นี่เราโชคร้ายถึงขนาดนั้นเลย ฮันเซนคิด ปัง ดาบแสงสีเงินพุ่งถูกฮันเซนและร่างกายของเขาก็ระเบิด แต่ในขณะเดียวกันฮันเซนอีกคนก็ปรากฏขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของสนามประลอง เขากำลังถือธนูงูหกคออยู่ในมือ เขาดึงสายธนูและยิงลูกธนูออกไปทางจอมทำลายล้างสีเงิน หลังจากนั้นไพเดียวดายก็เข้าร่วมกับฮันเซนในสนามประลอง ดาบหยกของเขาเรืองแสงออกมาขณะที่เขาฟันใส่จอมทำลายล้างสีเงิน จอมทำลายล้างสีเงินแกว่งดาบสองครั้งและในชั่วพริบตาลูกธนูของฮันเซนและดาบแสงของไพเดียวดายก็ถูกทำลายไป พวกมันไม่แม้แต่จะเข้าไปใกล้จอมทำลายล้างสีเงิน โซ่สสารของจอมทำลายล้างสีเงินดูเหมือนจะไม่มีการโจมตีในวงกว้าง ดังนั้นฮันเซนและไพเดียวดายจึงเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆขณะที่ทำการต่อสู้ พวกเขาวิ่งไปรอบๆเมืองราชาขาวเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี นี่มันอะไรกัน ตอนนี้ดาบของมันเร็วขึ้นกว่าเดิม ฮันเซนพูดเขาไม่สามารถหลบการโจมตีครั้งต่อไปได้พ้น ดาบแสงสีเงินเฉี่ยวใบหน้าของฮันเซนไปและเกิดเป็นรอยเลือดบนแก้มของเขา โซ่สสารของมันเหมือนจะพึ่งพาความเร็ว ไพเดียวดายพูดขณะที่ปลดปล่อยดาบแสงอีกครั้ง แต่จอมทำลายล้างสีเงินก็แกว่งดาบและทำลายดาบแสงนั้นเช่นกัน ฮันเซนใช้มืออีกข้างชักมีดเขี้ยวผีสิงออกมา เขาปลดปล่อยมีดแสงที่ก่อตัวเป็นตะข่ายบนท้องฟ้า เขาเตรียมที่จะดึงพวกมันลงมาใส่จอมทำลายล้างสีเงิน แต่จอมทำลายล้างสีเงินยังคงแกว่งดาบสั้นอย่างรวดเร็วเพื่อทำลายตะข่ายมีดเส้นไหม นั่นทำให้ฮันเซนประหลาดใจอย่างมาก รวดเร็วอะไรอย่างนี้ ถึงแม้จะมีสายตาที่ยอดเยี่ยมแต่ฮันเซนก็มองไม่ทันว่าจอมทำลายล้างสีเงินทำลายตะข่ายมีดเส้นไหมอย่างรวดเร็วขนาดนั้นได้ยังไง ไพเดียวดายตะโกนและดวงตาที่สามบนหน้าผากของเขาก็เปิดออก รูม่านตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงเหมือนกับกีบของดอกซากุระ ฮันเซนจำได้ว่าดวงตาหน้าผากของไพเดียวดายควรจะเป็นสีแดงล้วนและเต็มไปด้วยจิตสังหารที่น่ากลัว แต่ดวงตาที่สามนั้นเป็นอดีตไปแล้ว ไพเดียวดายนั้นต่างไปจากเดิมหลังจากนั้นไม่นานฮันเซนก็เข้าใจดวงตาที่สามของไพเดียวดายนั้นเปลี่ยนแปลงเพราะเขาเป็นหนึ่งกับผีเสื้อเนตรม่วง เปียผีเสื้อกางออกอย่างสง่าผ่าเผยจากด้านหลังของไพเดียวดาย ดวงตาหน้าผากของเขาปลดปล่อยลำแสงสีม่วงแดงที่เหมือนกับโซ่สสารออกมา ฮันเซนคุ้นเคยกับลำแสงนั้นมันควรจะเป็นแสงแห่งเทพของผีเสื้อเนตรม่วงที่จำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู แต่เมื่อฮันเซนลองสัมผัสกับลำแสงนั้นด้วยประสาทสัมผัส เขาก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นอะไรที่รุนแรงและอันตรายยิ่งกว่า มันแตกต่างไปจากเนตรมารที่ฮันเซนเคยเห็นมาก่อน ลำแสงสีม่วงแดงพุ่งออกไปหาจอมทำลายล้างสีเงิน จอมทำลายล้างสีเงินแกว่งดาบพยายามจะทำลายแสงแห่งเทพของไผ่เดียวดาย แต่แสงแห่งเทพไม่มีรูปธรรมดาบแสงสีเงินนั้นพุ่งไปถูกแสงแห่งเทพอย่างแม่นยำเหมือนจับวาง แต่ลำแสงของไผ่เดียวดายยังคงพุ่งต่อไปข้างหน้าอย่างไร้การหยุดยั้ง ในจังหวะที่แสงแห่งเทพสัมผัสร่างกายของมันจอมทำลายล้างสีเงินก็เหมือนจะถูกแช่แข็ง มันยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหวและดาบของมันก็ค้างอยู่กลางวงสวิง แฮนเซนดึงสายธนูงูหกคอนและยิงออกไปในทิศทางของจอมทำลายล้างสีเงิน แต่จอมทำลายล้างสีเงินเคลื่อนไหวได้อีกครั้งก่อนที่ลูกธนูของแฮนเซนจะไปถึงตัวมันซะอีกมันฟันลูกธนูจนขาดครึ่ง แสงแห่งเทพจำกัดการเคลื่อนไหวได้ไม่นานพอ พวกเราจำเป็นต้องร่วมมือและกำหนดเวลาให้พอดีกัน
ไผ่เดียวดายพูด
ไผ่เดียวดาย ถ้าเจ้ารู้ว่ามันเป็นซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าที่มีพรสวรรค์ระดับแปดเปลือก ทำไมเจ้าไม่รู้อะไรอย่างอื่นเกี่ยวกับมัน
เจ้าซีโนเจนิกเพิ่งจะฟันถูกหลังของแฮนเซน กระดูกสันหลังของแฮนเซนเผยออกมาให้เห็นผ่านบาดแผล มันเป็นอะไรที่สมควรต่อการบ่น
เจ้าไม่เห็นแปดตัวอักษรบนประตูเลยยังไง นั่นหมายความว่ามันมีพรสวรรค์ระดับแปดเปลือก
ไผ่เดียวดายพูดขณะที่วิ่งไปรอบๆ
ตัวอักษรพวกนั้นบรรยายถึงซีโนเจนิกที่ออกมาอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมีคนคอยเพาะพันธุ์และเลี้ยงซีโนเจนิกอยู่ในนั้นสิ
แฮนเซนพูดขณะที่หันไปมองตัวอักษรที่สลักอยู่ที่ประตู ตัวอักษรเป็นภาษาโบราณของจักรวาลจีโน่
ข้าไม่รู้ แม้แต่บรรพบุรุษเผ่านภาก็ไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสถานหยกขาว มันไม่มีใครรู้ว่าซีโนเจนิกพวกนี้มาจากไหน
ไผ่เดียวดายพูดขณะที่ยังคงต่อสู้กับเจ้าซีโนเจนิก พวกเขาทั้งสองคนต่อสู้ร่วมกันเป็นอย่างดี แต่จอมทำลายล้างสีเงินนั้นรวดเร็วเกินไป แฮนเซนพยายามจะคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูแต่การโจมตีของมันรวดเร็วเกินกว่าจะหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นความสามารถในการคาดเดาของแฮนเซนจึงไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ดาบแสงสีเงินมากมายสว่างไสวบนท้องฟ้าของเมืองราชาขาว ในเวลาที่ฮันเซนเห็นดาบแสงเหล่านั้นและพยายามจะหลบหลีกมันก็สายเกินไปแล้ว ซึ่งสภาพของไผ่เดียวดายเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าฮันเซน เขาเองก็เริ่มมีบาดแผลมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่น่าหดหู่มากที่สุดเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือความจริงที่แสงแห่งเทพของไผ่เดียวดายนอกจากครั้งแรกแล้ว มันก็ไม่ถูกตัวของจอมทำลายล้างสีเงินอีกเลย เจ้าซีโนเจนิกนั้นรวดเร็วยิ่งกว่าแสง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ไผ่เดียวดายปล่อยแสงแห่งเทพออกมาจอมทำลายล้างสีเงินก็จะหนีหายไป ไม่มีพลังไหนถูกตัวของจอมทำลายล้างสีเงิน แม้แต่พลังที่เข้าไปใกล้ได้ก็จะถูกทำลายด้วยดาบแสงของศัตรู ฮันเซนเริ่มจะคิดถึงหวังอี้หังขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่ดาบแสงของจอมทำลายล้างสีเงินพุ่งผ่านมือของเขา ฮันเซนคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดและพึมพำกับตนเอง ลุงหวังเก่งเรื่องการเป็นเป้าถูกโจมตี ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนในตอนนี้ แต่มันคงจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆถ้าเขาอยู่ที่นี่
เมื่อเห็นว่าดาบแสงนั้นกำลังเข้ามา ฮันเซนก็ไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไป เขาเรียกเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงออกมา โซ่สสารสีรุ้งก่อตัวขึ้นรอบชุดขนนก ธนูงูหกคอของฮันเซนยิงลูกธนูที่อาบไปด้วยแสงสีรุ้งออกไป เขาเล็งมันไปที่ดาบแสงที่พุ่งเข้ามา ปัง ธนูแสงสีรุ้งทำลายด้วยดาบแสงสีเงินการปะทะกันทำลายดาบแสงสีเงินไปครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งของดาบแสงก็ยังคงพุ่งต่อมาทางฮันเซนด้วยพลังเสริมจากเสื้อคลุมวิญญาณอสูรราชานกยูงฮันเซนบินรอบไปด้านข้างราวกับนกประหลาด ในที่สุดเขาก็สามารถหลบดาบแสงของจอมทำลายล้างสีเงินได้สำเร็จ ตอนนี้เมื่อฮันเซนใช้เสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงเขาก็เคลื่อนไหวด้วยความเร็วระดับเทพเจ้า แต่มันยังคงช้ากว่าความเร็วในการโจมตีของจอมทำลายล้างสีเงิน เขาจำเป็นต้องใช้ความสามารถในการคาดเดาเพื่อหลบหลีกดาบแสงให้พ้น
อย่างนั้นแหละ ถ้าเจ้าทำแบบนั้นต่อไปสักพัก ข้าจะหาโอกาสได้ในที่สุด
ไผ่เดียวดายยังคงพยายามปล่อยแสงแห่งเทพจากดวงตานภาใส่จอมทำลายล้างสีเงิน
เจ้าต้องการใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าไม่ลองมาดูบ้าง
ฮันเซนบ่นแต่เขาก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชักนำจอมทำลายล้างสีเงินไปรอบๆ จอมทำลายล้างสีเงินแข็งแกร่งกว่าซีโนเจนิกตัวไหนในคอยเรีย ฮันเซนใช้เสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงและธนูหกคอเพื่อต่อสู้กับจอมทำลายล้างสีเงิน แต่เขาก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับจอมทำลายล้างสีเงินแบบตรงๆได้ เจ้าซีโนเจนิกนั้นรวดเร็วเกินกว่าที่ฮันเซนจะทำอะไรได้ ถึงแม้เขาจะพยายามยิงธนูจากระยะไกล แต่จอมทำลายล้างสีเงินก็จะฟันถูกลูกธนูที่เข้ามาได้อย่างง่ายดายแม้แต่ลูกธนูที่เดินทางผ่านช่องของอวกาศรวมกับลูกธนูหมุนก็ยังไม่ถูกตัวของมัน ฮันเซนและไผ่เดียวดายร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับจอมทำลายล้างสีเงิน แต่เจ้าซีโนเจนิกนั้นก็ยังคงได้เปรียบพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด แต่ตอนนี้สถานการณ์ของฮันเซนดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่เขาเรียกเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงออกมา เขาก็สามารถป้องกันดาบแสงของศัตรูได้ แต่ทว่าบาดแผลของไผ่เดียวดายยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฮันเซนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลอกล่อจอมทำลายล้างสีเงินไปรอบๆสนามประลองนอกเหนือสิ่งอื่นใดเขาต้องการจะหยุดมันจากการสร้างความเสียหายกับไผ่เดียวดายไปมากกว่านี้ ถึงแม้ฮันเซนและไผ่เดียวดายจะทำงานร่วมกันเพื่อโค่นล้มจอมทำลายล้างสีเงิน แต่การร่วมมือของพวกเขาก็ไม่ได้ไร้ที่ติ พลังและกระบวนการคิดของพวกเขานั้นแตกต่างกัน พวกเขาไม่ได้ทำการต่อสู้แบบเดียวกันด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพลาดโอกาสหลายครั้ง ขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไปการประสานงานระหว่างฮันเซนและไผ่เดียวดายก็เหมือนจะดีขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้บุคลิกภาพและพลังของพวกเขาจะแตกต่างกัน แต่พวกเขาทั้งคู่ก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากในด้านการต่อสู้ พวกเขาทำความคุ้นเคยกับจุดเด่นของอีกฝ่ายและปรับมันเข้ากับสไตล์ของตนเอง ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวต่อไปของอีกฝ่ายและร่วมมือกันได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น ในที่สุดฮันเซนก็หยุดการเคลื่อนไหวของจอมทำลายล้างสีเงินได้ชั่วครู่ ทำให้ไผ่เดียวดายสามารถใช้แสงแห่งเทพของดวงตานภาใส่เจ้าซีโนเจนอีก ขณะที่จอมทำลายล้างสีเงินถูกหยุดการเคลื่อนไหว
ฮันเซนก็ดึงสายธนูงูหกคอไปด้านหลังมากที่สุด ลูกธนูแสงสีรุ้งพุ่งออกปักหนึ่งในช่องดวงตาของจอมทำลายล้างสีเงิน หลังจากนั้นลูกธนูของฮันเซนก็ระเบิดจากภายในดวงตาของจอมทำลายล้างสีเงิน แรงระเบิดนั้นฉีกส่วนหนึ่งของหมวก จอมทำลายล้างสีเงินทำเหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด มันยังคงกวัดแกว่งดาบของมันใส่ฮันเซน หลังจากที่ฮันเซนและไผ่เดียวดายร่วมมือกันได้อย่างเข้าขามากขึ้น พวกเขาก็เริ่มโจมตีโดนตัวจอมทำลายล้างสีเงินบ่อยขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ต่อสู้ยาวนานกว่า เจ็ด ชั่วโมงฮันเซนก็ยิงธนูออกไป ยี่สิบสาม ลูก และแต่ละลูกก็มักจะเจาะทะลวงเข้าไปในดวงตาของจอมทำลายล้างสีเงิน ฮันเซนมองดูจอมทำลายล้างสีเงินล้มลงไปกับพื้นหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นในหัว ซีโนเจนิกจอมทำลายล้างสีเงินระดับเทพเจ้าถูกฆ่า คุณได้รับยีนซีโนเจนิก นั่นเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ฮันเซนผิดหวังที่ไม่ได้รับวิญญาณอสูร ในตอนที่ฮันเซนกำลังจะไปค้นร่างของจอมทำลายล้างสีเงินมันก็มีลำแสงส่องลงมา หลังจากนั้นร่างกายของจอมทำลายล้างสีเงินก็หายไป เมื่อลำแสงนั้นจางหายไปไข่สีเงินก็ปรากฏในตำแหน่งที่จอมทำลายล้างสีเงินเคยอยู่ บนผิวของไข่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดมากมาย จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ